จังหวัดตากจัดโครงการปลูกป่าประชาอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าประชาอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่บริเวณพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าลานสางหมู่ที่สอง ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมืองตากโดยมีพลังมวลชนจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมโครงการประมาณ หนึ่งพัน คนซึ่งได้ร่วมกันปลูกต้นไม้พันธุ์ต่างๆจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ต้นบนเนื้อที่ สองร้อย ไร่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าการจัดโครงการปลูกป่าประชาอาสาเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกทั้งเป็นการสนองแนวทางการปฏิบัติตามพระราชดำริในเรื่องของการอนุรักษ์ดินน้ำและปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นรวมถึงปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนมีใจรักหวงแหนทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสามัคคีผ่านการทำกิจกรรมร่วมกัน และก็เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ชุมชนนะครับจะได้ใช้เป็นแหล่งอาหารต่อไปนะครับ ป่าก็มีของกินแล้วนะครับ